นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องเลือกที่จะควบคุมสิ่งที่ควบคุมได้และปล่อยสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ไป ข้อความทวิตจาก Mark Manson ได้เขียนข้อความไว้ว่าโฟกัสในสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ปล่อยวางสิ่งอื่นไป ข้อความทวิตสั้นๆนี้ที่ได้ใจความผมมักจะเน้นย้ำกับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นทุกๆเพศหรือทุกๆวัยเสมอมาว่าให้เราควบคุมสิ่งที่ควบคุมได้เท่านั้นและจงเลิกควบคุมรวมถึงปล่อยมันไปในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เลยคนบนโลกหลายพันล้านคนเขาอาจจะไม่ร่วงรู้ด้วยซ้ำว่ามีสิ่งใดบ้างที่ควบคุมได้ผมพยายามจะยกตัวอย่างมากมายก่ายกองเพื่อมาสนับสนุนเหตุผลนี้ว่าถ้าเราควบคุมสิ่งที่เราควบคุมได้ชีวิตเราก็จะดียิ่งขึ้นสิ่งที่ชีวิตดียิ่งขึ้นไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะประสบความสุขอย่างเดียวแต่นั่นหมายความว่าเราจะมีความรู้สึกว่ามีสติในการทำอะไรมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นคิดพูดหรือทำมันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำต่อไปเนี่ยมันส่งผลต่อสรรพสิ่งบนโลกใบนี้นั่นก็คือเราทำทางที่ถูกต้องนั่นเองถ้าเรามัวแต่ไปควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นั่นก็จะหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลายเป็นโมฆะกันไปรวมถึงปัญหาต่างๆนานาก็จะถาโถมมาที่ตัวเรามากยิ่งขึ้นหน้าที่ของทุกๆคนก็คือพยายามจำแนกแบ่งสรรปันส่วนอย่างพอเหมาะพอควรว่านี่คือสิ่งที่เราทำได้ใช่ไหมสิ่งใดทำได้ทำต่อไปสิ่งใดทำไม่ได้ตัดทิ้งไปเลยหลายคนพยายามควบคุมหลายคนพยายามจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างแต่หารู้ไหมว่าสิ่งที่เราจัดแจงหรือควบคุมมันไม่สามารถที่จะเป็นฐานะที่ทำได้เลยสิ่งที่เราควรต้องปรับตัวมากที่สุดก็คือเรียนรู้ให้เร็วที่สุดล้มลุกคลุกคลานยังไงก็ตามแต่ไม่สำคัญเท่ากับเราสามารถลุกขึ้นยืนและเดินหน้าต่อไปได้หรือเปล่าเพราะนี่คือสังเวียนบนโลกใบนี้ที่ไม่มีวันจบสิ้นผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าโลกใบนี้มีทั้งสิ่งที่ควบคุมได้และสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ถ้าเราต้องการใช้ชีวิตอย่างสุขสมบูรณ์เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเลือกทางที่ถูกต้องผมพูดมาเสมอว่าทางที่ถูกต้องเป็นยังไงผมอยากจะขยายความเพิ่มเติมว่าทางที่ถูกต้องคือทางที่จะนำพาเราไปสู่ทิศทางที่ดีแน่นอนถ้าเกิดสมมติเราต้องการมีชีวิตที่ดีเราก็ต้องเลือกทางที่ดีถูกต้องไหมนั่นคือสิ่งที่มันเป็นเหตุและผลอย่างยิ่งในการที่เราจะดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้แต่แล้วก็มีคนหลายคนไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้อย่างถ่องแท้เขากลับมองว่าเขาทำความดีแล้วแล้วก็มักจะคาดหวังกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้กระทำลงไป รวมถึงในการแต่งเสริมเข้าไปมากขึ้นว่าโอเคฉันทำความดีหนึ่งอย่างฉันก็ปรารถนาที่จะได้ความดี 2-3 อย่างบางคนมากกว่านั้นเราทำความดีด้วยความโลภเราทำความดีด้วยความไม่เข้าใจว่าความดีนั้นคืออะไรความดีนั้นก็จะถูกด้อยค่าลงไป นี่ก็จะเป็นหลักเหตุและผลเช่นเดียวกัน ถ้าเรามีวินัยถ้าเรามีความอดทนถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำทุกๆวันนี้ยังไงแล้วมันก็ต้องส่งผลถึงอนาคตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยทุกการกระทำทุกความคิดและทุกคำพูดมันจะย้อนกลับมาที่ตัวเราเสมอวันใดวันหนึ่งที่เราเผลอเลอและวันใดวันหนึ่งที่เราประมาทความดีที่เราสร้างก็จะมาช่วยเราแต่ถ้าเรามัวแต่สร้างสิ่งที่ไม่ดีความไม่ดีมันก็จะมาทำลายเราหรือขัดขาเราให้เราตกต่ำลงมากยิ่งขึ้นสิ่งที่ควบคุมได้มีอะไรบ้างเราจำเป็นจะต้องกำหนดมันขึ้นมาให้จงได้ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นตัวของเราเองไม่ว่าจะเป็นความคิดคำพูดและการกระทำเมื่อ3สิ่งนี้รวมตัวกันนี่คือ3ทหารเสือที่เราจะต้องควบคุมทิศทางของหัวเรือให้ไปในทิศทางที่ถูกต้องเท่านั้นแน่นอนว่า3สิ่งนี้ดูเหมือนว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ยากเท่าที่ควรแต่ถ้าเราควบคุมความคิดเราได้ในระดับหนึ่งเราจะเริ่มรู้ว่าความคิดเราเนี่ยแหละเป็นบ่อเกิดของคำพูดและการกระทำสืบไป ถ้าเราไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจ มองว่าโลกนี้เนี่ยไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลยมันก็จะกลับกลายเป็นว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราควรทำที่สุดคืออะไรพอเราไม่รู้มันก็จะเต็มไปด้วยคำถามมากมายที่เราไม่เข้าใจมันพอรู้มากขึ้นเราก็จะตระหนักได้เลยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เรานั้นคิดพูดหรือกระทำอย่างเดียวแต่มันคือสิ่งที่เราส่งต่อไปอีกสิ่งที่มันเป็นเครือข่ายโยงใยเต็มไปหมดในสังคมเนี่ยเพราะว่าเราเห็นและเสพสื่อสิ่งเดียวกันเราเห็นภาพคนคนหนึ่งกำลังพูดเราเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งหรือชุดความรู้หนึ่งกำลังคิดอยู่เราก็จึงเลือกที่จะกระทำตามหมู่ชนมากมายเพราะเราเชื่อว่านี่คือการยอมรับนี่คือสิ่งที่ทุกคนเขาก็ทำเหมือนกันมันก็คงไม่เป็นอะไรมากหรอกสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งถ้าเราไม่รู้จักที่จะควบคุมถ้าเราไม่รู้จักสิ่งที่เราควบคุมได้และควบคุมไม่ได้หลังจากนั้นเราจะพบเจอสิ่งที่มันเป็นความเลวร้ายที่สุดในโลกใบนี้นั่นก็คือการกระทำโดยขาดวิจารณญาณนั่นเองลองปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ไปดูเพราะสิ่งที่ควบคุมไม่ได้มักจะทำให้เราเผลอไปควบคุมมันทุกที ลองสังเกตพฤติกรรมในชีวิตประจำวันดูบ้างถ้าหากเราต้องการอะไรในชีวิตเราจงเป็นคนเถนตรงกับสิ่งนั้นรู้จักตัวเองให้ชัดเจนที่สุดว่านี่คือสิ่งที่เราต้องการในชีวิตจริงๆถ้าเราต้องการสิ่งนี้ในชีวิตเราก็จงเรียนรู้ที่จะควบคุมตัวเองให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ไปถึงในจุดๆนั้นถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตจงเป็นคนมีวินัยและอดทนถ้าคุณต้องการหาคู่ครองคุณจงรู้ชัดว่าคุณต้องการอะไรในคู่ครองเหล่านี้เพราะไม่อย่างนั้นคุณจะผิดแผนและก็เดินไปผิดทางนั่นเองหน้าที่เราคือควบคุมตัวเองให้ได้มากที่สุด control ตัวเองให้อยู่ในกรอบที่วางเอาไว้นี่คือหน้าที่ที่สำคัญเพราะถ้าเกิดสมมุติว่าทุกอย่างมันหลุดกรอบไปหมดมันก็จะไกลเกินกว่าที่จะเยียวยาได้การสังเกตชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้ว่าพฤติกรรมเราในแต่ละวันในแต่ละการตัดสินใจเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพราะอะไรบางคนเรียนรู้ชีวิตได้จากสื่อข้อมูลมากมายในสังคมบางคนเรียนรู้พฤติกรรมต่างๆจากครอบครัวไม่ว่าคุณจะเรียนรู้พฤติกรรมเหล่านี้จากไหน หน้าที่ของเราทุกๆคนก็คือกลั่นกรองไตร่ตรองรู้ว่าสิ่งนี้ที่เราทำเนี่ยมันส่งผลต่ออะไรบ้างเราสามารถควบคุมตัวเองได้ก็จริงแต่เราต้องฝึกฝนมันจิตใจนี่เหมือนลิงถ้าเกิดสมมติเราไม่ฝึกฝนมันมันก็จะเตลิดไปไกลมากๆอย่าพยายามบังคับมันตั้งแต่เนิ่นๆถ้าเกิดสมมติเราไม่เคยฝึกจิตใจนี้เลยใครที่เคยฝึกจิตฝึกใจมาแล้วจะรู้ว่าจิตใจนี้จะควบคุมได้ยากมากเพราะจิตใจนี้ไม่ได้อยู่ในอำนาจควบคุมตามความคิดของเราแต่ถ้าเกิดสมมติเราค่อยๆศึกษาเรียนรู้ค่อยๆฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆผ่านการบ่มเพาะผ่านจุดเดือดที่สูงขึ้นเรื่อยๆเราจะพบเจอว่าแรงกดดันต่างๆปัญหาต่างๆนานาทุกสิ่งทุกอย่างหล่อหลอมให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นเพราะเราสามารถควบคุมตัวเองให้ก้าวข้ามผ่านปัญหาเหล่านี้ไปได้โดยที่เราไม่หนีไม่บ่นกลด่ารวมถึงไม่ผลักไสไล่ส่งปัญหาออกไปจากชีวิตของเราเพราะเราย่อมรู้ชัดว่าปัญหาชีวิตคือส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเติบโตมากยิ่งขึ้นคนส่วนใหญ่มักจะหลงไปควบคุมสิ่งอื่นนอกตัวบางคนหนักขั้นเข้าไปถึงการควบคุมธรรมชาติหรือกฎไตรลักษณ์ซึ่งเป็นสภาพที่ไม่สามารถควบคุมได้เลยและนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่ยากมากๆที่เราจะมานั่งอธิบายให้ทุกคนเข้าใจในสิ่งเดียวกันแต่แน่นอนถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้ทุกคนจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นเพราะเราย่อมรู้ว่าการควบคุมที่ไม่ได้เลยก็คือควบคุมนอกจากตัวเรานั่นเองถ้าเกิดสมมติมองให้ดีร่างกายของเราดูเหมือนจะควบคุมได้ดูเหมือนจะสามารถยกแขนเคี้ยวข้าวได้รวมถึงก้าวขาเดินได้ถ้าวันหนึ่งเราแก่ตัวไปเราจะพบเจอเลยว่าเราไม่สามารถควบคุมร่างกายเราได้จริงหรอกทุกอย่างคือเส้นสื่อประสาททุกอย่างคือกล้ามเนื้อคือเอ็นทุกสิ่งทุกอย่างหลอมรวมให้เรารู้สึกว่านี่คือชีวิตของเรานี่คือสิ่งที่เราควบคุมได้สิ่งที่เราควบคุมได้ไม่มีอะไรนอกจากจิตใจเราเท่านั้นและมันต้องฝึกอย่างยิ่งที่จะควบคุมมันได้จริงสิ่งนอกเหนือจากจิตใจไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยทุกอย่างเกิดแต่จิตและดับลงที่จิตทุกสิ่งทุกอย่างที่เราควบคุมส่วนใหญ่แล้วมันก็จะไม่ได้ผลถ้าเราไปนั่งโฟกัสจากสิ่งนอกตัวของเรามากเกินไปหน้าที่ของทุกๆคนก็คือสนใจที่ตัวเองโฟกัสที่ตัวเองมันไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่มันคือสิ่งที่เราหาจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือตัวของเราเองนั่นเองการเปลี่ยนแปลงพ่อแม่เราการเปลี่ยนแปลงแฟนหรือเพื่อนไม่ใช่ฐานะที่ทำได้เลยสิ่งเหล่านี้ก็มักจะทำให้เราเนี่ยไม่เข้าใจตัวเองพอเราไม่เข้าใจตัวเองปุ๊บเราก็จะไม่รู้ว่าสิ่งที่เราต้องการในชีวิตคืออะไรจริงๆสุดท้ายนี้การตัดสินใจเลือกทางเป็นศิลปะในการใช้ชีวิตถ้าเราตัดสินใจไม่เป็นมันก็จะรังแต่ทำลายชีวิตในระยะยาวลองพินิจพิจารณาดูว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเราและนี่คือภารกิจอันสำคัญยิ่งของมนุษย์ทุกๆคนบนโลกใบนี้นั่นก็คือการตัดสินใจการใช้ชีวิตอย่างไรให้เป็นศิลปะในการใช้ชีวิตอย่างถูกวิธีมันไม่มีสูตรสำเร็จในการใช้ชีวิตผมรู้แน่นอนแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นเราจะรู้ได้อย่างไรว่าศิลปะนี้จะสวยงามท่ามกลางปัญหาต่างๆนานาที่มันถาโถมยังชีวิตของเรานั่นก็คือการวาดภาพศิลปะของชีวิตอย่างมีสตินั่นเองถ้าคุณมีสติค่อยๆใช้ค่อยๆตัดสินใจผมเชื่อว่าทุกๆเหตุการณ์เนี่ยมันยังมีแก็บเวลาว่างอยู่ให้เราได้ขบคิดให้เราได้ไตร่ตรองถึงแม้สถานการณ์นี้มันไม่มีเวลาที่เราให้ได้ขบคิดในการตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์คับขันที่เราจะเป็นต้องรีบเร่งในการที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดสมมติเรามีความทรงจำกับเรื่องราวเหล่านี้ให้เราลองมองย้อนกลับมา turn back time กลับมาในจุดที่เราตัดสินใจแบบนี้ดูมันเป็นอย่างไรบ้างลองรีวิวในการตัดสินใจครั้งนี้หลังจากนั้นเราก็จะพบว่าบางครั้งเนี่ยการตัดสินใจแบบนี้อาจจะถูกแล้วด้วยซ้ำเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถทำให้เราเรียนรู้ได้เพิ่มมากขึ้นว่าถ้าผิดผิดอย่างไรถ้าถูกผลลัพธ์มันจะเป็นแบบไหนเพราะสิ่งที่ยิ่งกว่าการตัดสินใจนั่นคือผลลัพธ์นั่นเองเราไม่สามารถจะชี้ชัดได้หรอกว่าตัดสินใจแบบนี้แล้วจะเป็นในรูปแบบใดจนกว่าเราจะรู้ว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไรเราจึงตัดสินใจแบบนี้ลงไป ถ้าเรามั่นคงกับเหตุปัจจัยถ้าเรามั่นคงกับเหตุและผลเราจะรู้ชัดว่าทุกๆการตัดสินใจล้วนส่งผลต่ออนาคตทั้งหมดทั้งสิ้นนี่คือชีวิตของเราเรียนรู้จะเข้าใจตระหนักและปล่อยวางในสิ่งที่ควรปล่อยวางนี่แหละคือชีวิตที่ทุกคนต้องการและมันสำคัญอย่างยิ่งวันนี้ให้ทุกคนเริ่มต้นที่จะควบคุมตัวเองมากขึ้นควบคุมในระดับที่พอเหมาะพอควรค่อยๆฝึกฝนกันไป วันหนึ่งคุณจะควบคุมตัวเองได้อย่างแท้จริงแล้ววันนั้นคุณก็จะพบเจอว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้กระทำล้วนแต่ส่งผลดีมากกว่าส่งผลเสียในระยะยาวอย่างแน่นอนขอให้คุณรู้จักตัวเองรู้ว่าเป้าหมายตัวเองคืออะไรเดินทางไปยังจุดนั้นอย่างไม่ลดละเลิกแล้ววันหนึ่งคุณก็จะไปถึงจุดหมายในสิ่งที่คุณวางเอาไว้และนี่คือชีวิตที่เราสามารถควบคุมได้ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ